กลับด้วยห้าใบ
สนุกมากแต่สามวันแรกนี่ท้อแท้ถดถอยอยากจะยกตั้งแต่แรก
อย่าลืมต้นไม้มาก็แล้วกัน
ไม่ลืม อันนี้สำคัญ
เออดีใจจัง
ไปถึงอะไรนะแลโขง
ยังสดชื่นอยู่
เจออาจารย์สุนทรอาจารย์สุนทรบอกว่าสู้ๆทอเอออาจารย์นะ อาจารย์สุทนโอ้โหชอบเรียกจำผิด
นอน
บอกสู้ๆผมถามอาจารย์ ข้างหน้านี่ทางเหมือนอย่างนี้อีกไหมถ้าเหมือนอย่างนี้นะผมยกนะ อาจารย์สุนทรอาจารย์บอกว่าไม่ดีกว่าเดิมอ่ะ อ่ะค่อยยังชั่วอ่ะงั้น ขอนอนก่อน นอนตื่นมาบอก พี่ปกประธานชมรมจักรยานทางไกลทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราชบอกว่าพี่ผมคงไม่ไหวแหละผมจะยกแล้วแหละไม่เอาละขี้เกียจละเบื่อละ พี่บอกว่าก็ได้ตามใจแต่ถ้าไปได้ก็ไปเอาเท่าที่ได้ สนุกมากครับอีกสี่ปีนี้เจอกันแต่สี่ปีหน้านี่ผมจะไม่เอาเสือหมอบมาแล้วผมเอาเสือภูเขามาแทน พี่มดจัดดีครับคนอื่นจะดราม่ายังไงผมไม่สนใจนะแต่ผมว่าถนนน่ะมันเป็นเพราะรัฐบาลไม่ใช่เป็นเพราะผู้จัด เส้นทางสวยครับ ใครไม่หลาบผมก็ไม่หลาบถ้าใครหลาบผมไม่หลาบ อะไรอีกหนึ่งนะพี่เอฉัตรชัยอีพี่เออะไรนะ เอฉัตรอะไรนะอะไรนะ ไผ่ไผ่ไผ่บ่มวลเฮามวลครับ แล้วเจอกันอีกสี่ปีข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ